กอรมน.ภาค 4 ส่วนหน้าค่ะเดินหน้านำร่องใช้อุกุมปากัตธรรมนูญหมู่บ้าน9ดีในจังหวัดปัตตานีเพื่อขับเคลื่อนสร้างหมู่บ้านให้สันติสุขสร้างอนาคตที่ดีให้ลูกหลานอย่างมั่นคงและยั่งยืนค่ะ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าจัดประชุมสัมมนาเชิงปฏิบัติการเพื่อติดตามความก้าวหน้าผลสัมฤทธิ์การปฏิบัติงานตามนโยบายยุทธศาสตร์ชาติโดยการเดินหน้านำร่องใช้ฮุกุมปากัตธรรมนูญหมู่บ้าน9ดีมาใช้ในพื้นที่จังหวัดปัตตานีเพื่อขับเคลื่อนสร้างหมู่บ้านให้สันติสุขสร้างอนาคตที่ดีให้ลูกหลานอย่างมั่นคงและยั่งยืนโดยมีผู้ทรงคุณวุฒิทางศาสนาใน 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้ส่วนราชการผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นผู้นำศาสนาในชุมชนและภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมที่ห้องประชุมสมิลา 2 โรงแรม BP สมิลาบีชอำเภอเมืองสงขลา โดยการประชุมในครั้งนี้ค่ะเพื่อสร้างความเข้าใจขับเคลื่อนและบูรณาการแนวทางการสอนทางศาสนาให้สอดคล้องกับฮูกุมปากัตหรือธรรมนูญหมู่บ้าน9ดีที่ผ่านการประชุมปรึกษาหารือตามรูปแบบหลักศาสนาอิสลามจนได้ข้อสรุปเพื่อนำไปปฏิบัติจากสภาซูรอซึ่งมีโต๊ะครูโต๊ะอิหม่ามผู้ทรงคุณวุฒิเป็นผู้รับรองค่ะเมื่อวันที่ 10 มิถุนายนที่ผ่านมาเพื่อเป็นพันธะให้ทุกคนในชุมชนนะคะถือปฏิบัติเป็นวิถีชีวิตให้หมู่บ้านมีสันติสุขอย่างมั่นคงยั่งยืนด้วยการพึ่งพาตนเองและพึ่งพาซึ่งกันและกันค่ะ
สำหรับฮุกุมปากัตธรรมนูญหมู่บ้าน 9 ดีประกอบด้วย 1. การเป็นคนดีทำดีละชั่วกลัวบาปตามหลักธรรมคำสอนทางศาสนา 2. มีปัญญามีความรู้คิดเป็นทำเป็นรู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลง 3. รายได้สมดุลโดยการส่งเสริมอาชีพ 4. สุขภาพแข็งแรงการดูแลด้านสาธารณสุข 5. สิ่งแวดล้อมสมบูรณ์ 6. สังคมอบอุ่น 7. หลุดพ้นอาชญากรรม 8. จัดตั้งกองทุนพึ่งตนเอง และดีที่ 9 ครับกรรมการหมู่บ้านเข้มแข็ง นายมัวหมัดซูวลีสาแลนายกสมาคมสถาบันศึกษาปนจังหวัดชายแดนใต้เผยว่าฮุกุมปากัต 9 ดีมีความสำคัญอย่างมากกับคนในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้เพราะเป็นการนำหลักคำสอนทางศาสนาอิสลามมาเป็นกรอบแนวทางในการแก้ปัญหาความเดือดร้อนรวมทั้งพัฒนาที่อยู่ภายใต้หลักศาสนา
ฮุกุมปากะ9ดีนี้มีความสำคัญ มากสำหรับคนสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เพราะว่าพื้นที่นี้ เป็นพื้นที่ที่ต้องการการแก้ไขการแก้ไขนั้นเราต้อง ใช้หลักการศาสนาเป็นที่ตั้งจากการที่เราทำฮุกุมปากะนี้แล้วก็ เราสามารถที่ จะเห็น ชุมชนนั้นๆเกิดความสันติสุขโดยเฉพาะ ในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะ ด้าน วิชาการด้านเศรษฐกิจ ด้านอาชญากรรมต่างๆก็จะ ลดลงจากพื้นที่ที่เราใช้ฮุกุมปากัตนี้ครับ
นายมยาฮะยีมิผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 1 ตำบลแม่ลานะคะก็ได้เผยนะคะว่าฮุกุมปากัต 9D มีความสำคัญแตกต่างกันไปตามบริบทแต่ละชุมชน ซึ่งในพื้นที่หมู่ 1 ตำบลแม่ลานได้นำฮุกุมปากัตข้อที่ 6 มาใช้ค่ะนั่นเพราะว่าต้องการเน้นสร้างสังคมอบอุ่นโดยการจัดกิจกรรมสานสัมพันธ์ให้คนในหมู่บ้านมีความเมตตามีความรักความสามัคคีช่วยเหลือพึ่งพาซึ่งกันและกันอยู่ร่วมกันครบทุกครอบครัวไม่ทอดทิ้งกันโดยให้เป็นไปตามบทบัญญัติอัลกุรอานค่ะ
ก็อุกมปะข้าวดีก็มีความสำคัญมันอยู่แต่ละพื้นที่แต่ละบริบทแต่ว่าของกิโรอาตีก็9ดีที่6ความอบอุ่นในชุมชนในครอบครัวครับผม อุกมปะครับ ข้อดีที่6ครับผมมีความอบอุ่นในครอบครัวมีความเชื่อสัมพันธ์ในครอบครัวมีความอุ่นบางทีแม่ไปส่งลูกไปเรียนแล้วก็พอประมาณ2 ทุ่มแม่ไปรับลูก ถ้าเราร่วมมือกันอุกมปะกะในชุมชนในหมู่บ้านหรือว่าแต่ปอนเนาะหรือว่ายังไง ก็มีดีเพราะมันมีกฎระเบียบตั้งเหมือนกับว่าที่โรงเรียนก็มีกฎระเบียบของโรงเรียนของปอนเนาะก็มีกฎของปอนเนาะของหมู่บ้านก็มีกฎของหมู่บ้านครับผมอุกมปะกะ
ขณะที่นางสมใจชูชาติผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 3 ตำบลบ้านนอกจังหวัดปัตตานีเผยว่าการจัดทำฮุกุมปากัต 9D ถือเป็นเครื่องมือในการพัฒนาพื้นที่ให้มีความยั่งยืนในหลากหลายมิติ แต่ต้องคำนึงถึงบริบทของชุมชนด้วยว่าตอบโจทย์ด้านใด เพื่อให้เกิดความสันติสุขอย่างยั่งยืนครับ
ถ้าคุณมีธรรมนูญหมู่บ้านในการที่ซึ่งคือให้เกียรติซึ่งกันและกันใช่ไหมการให้เกียรติซึ่งกันและกันมันสามารถมาผลิตเป็นกิจกรรมที่คิดว่ากิจกรรมบอกตอบโจทย์ได้อะแล้วก็เราให้เห็นคุณค่าของการกวนอุสรอแล้วก็เราต้องมีในเรื่องของอะไรนะของวิธีคิดว่าถ้าเรากวนอสุรอทำไมบ่งบอกให้ความเข้มแข็งอย่างไหนคนเราไม่ได้อยู่คนเดียวการที่เอาหลายๆอย่างมารวมกันใช่ไหมมากวนผสมกันเนี่ยมันสามารถเป็นขนมอย่างหนึ่งที่มีความอร่อยถึงมันมาต่างที่ต่างถิ่นต่างความคิดมันก็สามารถมารวมตัวกันแล้วทำให้เป็นขนมชิ้นนั้นสามารถทานได้ทุกคนได้ก็เลยเราคิดว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ทำให้ตอบโจทย์แล้วเรามองว่าพื้นที่ของเราแม้สถานการณ์ความขัดแย้งเกิดขึ้นแต่ในพื้นที่เรามีความรักความสามัคคีที่เราเห็นภาพของความรักสามัคคีมันไม่เต็มร้อยหรอกแต่ว่ามันเกิน80เราก็คิดว่าเกิน80ความรักสามัคคีนี้มันจะต่อยอดยังไงที่เหลือให้สามารถให้มันเกิดความรักสามัคคีเพิ่มขึ้นแล้วก็เราคิดว่าบริบทชุมชนที่เรามีอยู่เราต้องรักษาเอาไว้ให้มันคงอยู่แล้วก็เรารักษายังไงส่งต่อถึงลูกหลานต่อไป